เวลาทำอาหารอร่อย แล้วอาหารปราณีต ไปเดินจ่ายตลาด เห็นอาหารสดๆ อันนู้นก็น่าทำ อันนี้ก็น่าซื้อ อันนี้เขาเรียกว่านามรูปปรากฏในหัว บุคคลที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์นะคะ ทุกอย่างที่คุณถามอะค่ะ ถ้าคุณยังไม่ข้ามกิเลสตัวกามฉันทะ คุณจะ ไม่ได้รู้สึกตัว คุณจะไม่ทราบว่าคุณคิดอยู่ คุณไม่ทราบว่านามรูปปรากฏในหัวคุณเนี่ยเป็นของปลอม เป็นมายาภาพ แต่นี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกตัวปุ๊บ คุณจะทราบว่านามรูปปรากฏ คุณทราบมัน แต่คุณจะซื้อและทำตามความต้องการทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่ คุณจะเลือกและพิจารณาดูตามความเหมาะสม แต่ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัว อันนู้นน่าซื้อ อันนี้น่าซื้อ เมนูเยอะเลยในหัว ซื้อมาทุกอย่างเลย แต่อาจจะทำไม่หมดหรือทำไม่ครบแล้วก็เสียของ แต่ผู้ที่มีความรู้สึกตัวแล้ว จะทราบอะไรว่าโอเค มายารูปเนี่ย นามรูปเนี่ยมันปรากฏนะ มันหลอก แต่จริงๆแล้วเราอาจจะทำได้แค่อย่างสองอย่าง เราจะซื้อมาตามเหตุตามปัจจัยที่เหมาะที่ควรนะคะ สำหรับบุคคลที่ยังไม่พ้นทุกข์ แล้วติดใจในนามรูปและทำตาม แล้วก็ต้องกินตาม มีวิตกวิจารณ์ มีความคิดทุกอย่างที่เกิด เขาเรียกว่ากิเลสนะคะ แต่คนเราถ้าข้ามขั้นเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป เห็นนามรูปปรากฏละกามได้ แต่นี้เราก็จะสร้าง จะไม่ทำตามนามรูปก็คือจะซื้อในสิ่งที่เหมาะสมและสมควรจะทำ อาจจะมีแค่เมนูสองเมนูตามเหตุตามปัจจัย แต่ถ้าถึงขั้นพระอรหันต์แล้วอะค่ะ ถึงขั้นพระอรหันต์แล้วสังขารทุกอย่างยังเกิดเหมือนเดิมนะคะ ทุกขั้นตอนก็คือมีนามรูปมีอะไร แต่ท่านปล่อยให้นามรูปเป็นอัพยากิตธรรม ท่านทราบว่าตัวนั้นเป็นมายาภาพเป็นของหลอก ท่านไม่ได้ทำตามมัน แต่ท่านจะเห็นนิสัยเก่าๆเดิมๆความคุ้นชิน และก็ธรรมชาติของจริตนิสัยเราว่าเป็นคนชอบทำอาหาร เป็นคนชอบความปราณีต แต่ไม่ได้หลงกับ ความปราณีตนั้นแล้ว และทราบว่ามันเป็นเพียงขันธ์ห้า ส่วนไอ้ตัวจริงๆอ่ะที่เฝ้ามองดูมันก็คือจิตเดิมแท้หรืออภิพยตนะ ซึ่งมองดูขันธ์ห้าก็คือความคิดสังขารที่มาทำงาน ตามนิสัยเดิม แต่ไม่ได้ติดไม่ได้หลง คือเห็นทั้งภาพตรงหน้าชัดปรากฏภาพ และเห็นภาพในหัวสมองว่าเป็นจิตสังขารหรือว่าเป็นมายาภาพไม่ได้หลงกับมัน ปล่อยให้ขันธ์ห้าทำงานเป็นอิสระ เขาเรียกว่าอัพยากิจธรรม แต่สามารถมีชีวิตได้เหมือนปุถุชน แต่ไม่ได้หลงเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ทำทุกอย่างตามความเหมาะสมตามสัปปายะ ไม่ได้หลงยึดติด แต่ถ้าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ เราจะทำทุกอย่างซื้อทุกอย่าง แล้วมันก็เป็นกิเลสถ้าไม่ได้ทำไม่ได้ซื้อหงุดหงิดใจขัดข้องใจกลับไปถึงบ้านเราน่าจะซื้ออันนั้นมาเราน่าจะซื้ออันนี้มาเราไม่น่าซื้ออันนี้มาเลยเราไม่น่าซื้ออันนั้นมาเลยเราทำได้บ้างไม่ได้บ้างตามวัตถุดิบที่เราซื้อมานะมันก็กลายเป็นว่าเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการที่จะจัดการการงานหรือว่าแม้แต่ทำอาหาร หรือแม้แต่กิจวัตรประจำวันให้พอเหมาะพอดีพอควรหรือว่าสัปปายะนั่นเอง